สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดร้านขายของกันนะ พี่เฮงมีร้านขายของนะครับ นี่ไหนมีประตูไหมล่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นโต๊ะขายของพี่เฮงเฮงเอาลงครับ เอาลงดีๆครับ นี่
อาคาแล้วนี่มันสามารถเข้าออกเข้าออกได้
ไหนประตูทางเข้ามีไหมครับ
นี่ไง
นี่ร้านขายของของพี่เฮงเฮง
ปิกาปิกา
เอามาเห็นถอยออกไปอีก
แนวกินบอกว่าปิกาปิกา
หืม อันนี้คือลูกค้าเหรอเนี่ย ลูกค้า
แล้วก็เอาเรื่องขนม
เอา ลูกค้า ลูกค้ามารอซื้อขนมแล้วพ่อค้าทำไมไม่เปิดร้านสักที ลูกค้ามารอซื้อแล้วเปิดร้านเรื่อยๆน่ะมาแล้วน่ะ นี่ลูกค้ามาแล้วเนี่ยทิกเกอร์นี่มาแล้วเนี่ย กักกักกัก ซื้อขนมหน่อยค่ะทิกเกอร์บอกเห็นไหม นี่ เอา สวัสดีค่ะพ่อค้าขายขนมอะไรบ้าง <laughs> ไหลลงเบิดเลยแบบนี้
น้ำส้ม
จัดใหม่เลยพ่อค้ามารอซื้อแล้ว
แม่
เอาขนมหน่อยครับ อันละกี่บาทครับพ่อค้า เท่าไหร่ครับห้าบาทใช่ไหม อันละกี่บาท เอา อย่างล่ะ
หนังสือ
หนังสืออะไร
นะนะ
นานะ เฮงอ่านหรือยัง
ยัง
เอาขนมหน่อยสองอัน เอาขนมหน่อยครับสองอัน เอา อันละกี่บาทครับ
หนึ่งพันบาท
โอ้ <laughs> เป็นตะลุ่ยแต่ครับ
เก้าสิบสองบาทเอง
อ่ะเอาตังใจ
ไม่ได้เท่าไหร่ไม่ได้อะไรเลย
ครับ ไม่ได้อะไรเลย
เงินช็อกโกแลตต่างหากเรา
โอ้ช็อกโกแลต
เงินช็อกโกแลตเอาเงินกินมา
ช็อกโกแลตก็มีเหรอ เนี่ย เอา เงินจะไปกินเงินได้ยังไงล่ะ
เงินกิน ให้
อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนอร่อยหรือเปล่า อืม ทิกเกอร์ เห็นไหม อืมทิกเกอร์บอกอยากกิน
ไป
นะลูกค้า
ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับชิคเก้ไม่ต้องจ่ายเงินกินเลย
อืม อ๋อทิกเกอร์กินฟรีเหรอ
กินฟรี
เอา โอ้โห ทำอะไรครับเนี่ย เปิดร้านขายของเล่นเหรอครับ
บูด
ขายอะไรบ้างเนี่ยครับ พ่อค้าขายอะไรบ้างครับ ขนมก็มี ปืนก็มีเหรอ หุ่นยนต์ก็มี
เดี๋ยวไม่ได้สร้างมา
เฮลิคอปเตอร์นะครับ ที่มันดึงแล้วหมุนนะครับ มีไหมครับ
นี่ไงครับ
กี่บาทครับ
แปดบาท แปดบาท
ทำเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยว่ามันเล่นยังไงครับ เฮลิคอปเตอร์ครับ
เลยต้องจ่าย
มันเล่นยังไงเฮลิคอปเตอร์นะครับ เล่นไม่เป็นครับ ทำเป็นตัวอย่างหน่อยครับ
เราจะทำให้ดูนะ แล้วแล้วมันติดมันเล่นไม่ได้
เอา โอ้ มันมีเชือกดึงเหรอครับ โอ้ คือหมุนแรงนะวะ
ต้องดึงอันนี้
โอ้ แรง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  <laughs> เอ้า โอเค อ่านหนังสือ ไดโนเสาร์ไม่อยากไปโรงเรียน ไดโนเสาร์น้อยไม่อยากไปโรงเรียน เอาเดี๋ยวอันนี้ชื่ออะไรครับลูก คุณครูอะไรลูก คุณครูดีโน่ ใช่ไหม อันนี้ชื่ออะไร ดากอน ดากอนชอบ ชอบมีนิสัยแบบไหน เป็นคนแสบ นิสัยแสบซน ชอบทำตัวแปลกๆ แต่ว่ามีพลังเยอะมากเลย ชอบทิ้งขยะ เป็นประจำ เอาขยะไปทิ้งเป็นประจำเลย อันนี้ใครครับนี่ อลัน อลันชอบทำอะไร ขี้อาย ขี้อายมากเลย กลัวการออกไปพูดหน้าชั้นเรียน แต่ว่าเขียนตัวหนังสือสวยมาก อันนี้ใครเอ่ย อันนี้วิกกี้ วิกกี้ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ปลูกต้นไม้เก่งมากเลย วิกกี้เก่งปลูกต้นไม้เก่งใช่ไหม ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ ยิ้มสวยมาก อันนี้ใคร ฮูก้า ฮูก้า ฮูก้าสนุกเฮฮา เป็นมิตรดูแลเพื่อนเก่ง ชอบเตรียมของไว้ล่วงหน้า และเจ้าระเบียบ อันนี้ใครครับ อันนี้ใคร อันนี้ใครครับ
นะนะ
นานะเหรอ อันนี้นานะ นานะขี้กังวลไม่ชอบไปโรงเรียน แต่ทักทายเก่ง ชอบตัดและพับกระดาษ เป็นรูปต่างๆ นานะ อันนี้ บ๊อบบี้ กล้าหาญ ชอบออกกำลังกาย เล่นฟุตบอลเก่งมาก อันนี้อะไร อันนี้คือห้องนอนของใคร ห้องนอน
นะ
ห้องนอนของนานะ ตอนนี้นานะกำลังนอนอยู่ใช่ไหม ยังไม่ตื่นนอนเลย ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว นานะตื่นเถอะลูก เสียงของแม่ลอดผ่านประตูเข้ามานะ นานะ ได้เวลาตื่นแล้วลูก แม่ดึงผ้าห่มออกแล้วจุ๊บที่แก้มของนานะ เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก รีบแต่งตัวได้แล้ว แม่พูดด้วยความกังวล แม่จ๋า หนูปวดหัว ว่าซั่น นานะพูดด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้น พอถึงเวลาไปโรงเรียน นานะก็จะปวดหัวทุกทีเลย ถ้าปวดมากๆไปโรงพยาบาลกันไหม ไม่ค่ะ หนูจะไปโรงเรียน นานะลุกขึ้นจากที่นอน ช้าช้า ปึ๊ช เฮ็ดหยัง นี่ไงหยัง
กินขนมกับน้ำส้ม
อาหาร แม่วุ่นวายกับการเตรียมอาหารเช้า ส่วนนานะไปเข้าห้องน้ำ พร้อมเป่าลมหายใจใส่กระจก แล้ววาดรูปจากนั้นก็เอาฟองสบู่มาเป่าเล่น เหมือนเฮงๆไหม นานะอยากอยู่ในห้องน้ำทั้งวันเลย แต่แม่ตะโกนเร่งขึ้นมาว่า นานะรีบอาบน้ำสิลูกจะได้ออกมากินข้าว ข้าจะเล่นเห็นบ่ เหมือนเฮงๆบ่
ค่อยเหมือน นี่อาบน้ำแล้วคือเดียว
เฮงๆอาบน้ำแล้วใช่ไหม
นี่อาบพ่อแม่
นี่เหรอแม่ อยู่ๆนานะก็รู้สึกปวดท้อง นานะ เร็วเข้า เสียงของแม่ใกล้เข้ามา ใกล้อีกขึ้นเรื่อยๆ แอด เสียงเปิดประตู ในที่สุดประตูห้องน้ำก็เปิดออก แม่จ๋า หนูปวดท้อง นานะพูดด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้น งั้นไปโรงพยาบาลไหม มัน นานาจะไปบ่เฮงวะ ไม่ไปเหรอ ไม่ไปค่ะ แล้วนานะก็เริ่มอาบน้ำอีกครั้ง บ่อยากไปโรงเรียนแม่นบ่ มันเลยบอกว่าปวดหัวเจ็บท้องแม่นบ่ เห็นบ่ เหมือนเฮงๆเลย เหมือนเฮงๆเลยแม่นบ่ครับ เฮงเป็นไข้ แม่เฮงเป็นไข้เฮงบ่อยากไปโรงเรียน เหมือนเฮงๆบ่
ไม่ได้ว่าเจ็บหัวแล้วก็เจ็บท้อง
บ่
ไม่ได้เกาเกยตอนไปโรงเรียน
แต่งตัว เมื่อแต่งตัวเสร็จนานะก็เอาแต่จับสายกระเป๋าแน่น นานะเดินทางปลอดภัยนะลูก แม่อวยพรให้ ทันใดนั้นนานะก็ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ เหมือนเฮงๆขึ้นรถตาชักเลย ขึ้นรถตาชักเฮงก็ร้องไห้แง่ๆเหมือนกันแม่นบ่
แม่เบิ่งขนม
หนูอยู่บ้านกับแม่ไม่ได้เหรอ
ขนม
ว่าซั่น นานะที่โรงเรียนมีเพื่อนและคุณครูเยอะไม่ใช่เหรอ